โอ้ หม่องนี้โอ่งว่างดีแท้ป่ะเนี่ย หม่องพวกกวาง กวางเขาจะมาวิ่งตรงนี้แหละ ทีนี้หน้านี้นะ กวางมันจะวิ่งเข้ามานี่แหละ สนั่นหวั่นไหวตรงนี้แหละ ดีป่ะพี่น้อง เออ ข่อยพาย่างนี่ ข่อยนี่ละเมื่อย ข่อยย่าง ถีบไป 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 มันเป็นป่าอย่างวะ ป่าหรรษาเหรอ ป่าปริศนา ป่าหรรษาเหรอเนี่ย มันมีเห็ดเลย เออ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย บ่ไหว ตดสิแตก ผลักทีก็ตดจะแตกแล้ว เงือดเนาะ บ่มีเห็ดพี่น้อง เจ้าเบิ่งเสื้อซอยข่อยเนี่ย ป่าหน้าบ้านแล้วก็ป่าหลังบ้าน พอมาเจอก็มาเจอตรงขอนนั่น เออ ขอนนั้นมันคือเกิดของมันอยู่แล้วไง นี่ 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 โตต่อไปข่อยสิตีนถีบอ่ะ นี่ นี่ นี่เดี๋ยวลายต่อ โอ้ ต้นนั้นหัก ต้นนั้นหักเทะเลออยู่นั่น นั่น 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 ต้นไม้ได้หักอีกแล้ว นี่แหละ ถ้าได้มาในป่านี่ ฉันจะมาทำลาย <laughs> ฉันจะมาทำ ถ้ามันหัก ฉันก็จะผลักมันลงเลยนะ เนี่ย อันนี้ เดี๋ยวฉันขอถีบสิ เป็นไรไป อึ๊บ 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 โอ้ บ่ไปวะ มีแต่ข่อยสิหงายท้อง ต้นนี้ก็ข่อยกวยแล้วมันบ่ไป ต้องลองอีกตั้งก่อน เดี๋ยวตรงนี้สิ มาโชว์พลัง ปกติจะโชว์พลังอยู่แถวหน้าบ้านให้หมาดู ให้หมาน้อยสองตัวนั้นมันดู เออ น่าลองไหม มันก็ โอ้ ค่อยระเบิด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย กะย่านเพราะข่อยคือกัน มันจะหักอยู่แล้ว มันก็สิไถลไปพุ้นนี่นะ มันก็จะถลายตุ๊กไปทางนั้นนี่ ถ้ามันร่วงมันก็จะถลายไปโน่น กลัวพี่น้องกลัว เดี๋ยวลมมามันก็หักเองเลย ต้องให้ฉันเดินหนีก่อน ฉันถือมีดฉันก็เลยกลัว เดี๋ยวจะล้มใส่มีดแล้วก็เป็นปัญหาอีก โอ้ย อีกนิดเดียวทำไมหมั่นไส้จังเลยวะ แล้วจะถีบให้ <laughs> หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย ไปดีกว่า ให้มันล้มเอง แต่ถ้ามันจับมือหนึ่งจับโทรศัพท์ยังไงก็เลยไม่อยากเสี่ยง กลัวล้มทับมีดปลายแหลมเนี่ย ไม่ต้องไปเสี่ยงมัน ปล่อยมัน มันล้มเอง ไหนมาดูซิ ตรงไหนอีก ลมเยอะมากเลยเนาะ หน้าบ้านหลังบ้าน นั่นพี่น้อง นั่น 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 ตรงนั้นน่ะ ฉันจะเดินไปไหม ไม่เดิน ไม่เดิน โอ้ย นั่น ตรงข้าวโพดนั่นแหละ ที่แดนกับเขาน่ะ เห็นไหม ตรงขาวๆนั่นแหละ นั่นแหละสุดของเราสีเขียวน่ะ สุดที่ดินเราสีเขียวนั่น ตรงนั้นก็จะเป็น หย่อมนั้นก็จะเป็นภูเขา เป็นเนินเขาน่ะ มันไม่ใช่กระถึงกับภูเขาหรอก เป็นหย่อมเขา แล้วบ้านที่ว่าบ้านคนรวยมันก็จะเข้าตรงนี้นะ ตรงซ้ายมือนี่ ขึ้นเนินไปเนี่ย นั่นแหละ ไปลี้อยู่ในป่าพะโล้ เอาอีหยัง เขาเจ้าตัดไม้ตัดไหลลงมา มีคนแอบเข้ามาล่าสัตว์บ้านฉันไหม ฉันเอา หักไป อึ๊บ อ่ะ โอ้ยเนาะ เนี่ย โอ้ หักลงหลายต้นอยู่ต้น นี่ก็แดนกับเขาเนี่ย ฝั่งนี้ คุณ โอ้ มีเสียงรถ โอ้ย มันหักคุณอะ ต้นนี่ก็หักพี่น้อง โอ้โห สรุปแล้วหัก ลมมา 2-3 วันที่แล้วน่ะ หักไปประมาณ 10 กว่าต้น ต้นเล็กต้นน้อยไม่ได้นับนะ มาหาเห็ดหาหาวไป อ๋อ นั่นเห็นคนตัวนั้น ในป่า แล้วทุกปีเขาเจ้า เอ้ย ปีกายนี่เห็นเขาเจ้าอัน สร้างบ่ตัดออกเนาะ หกตา เห็นถ้าแม่นข่อย ข่อยสิตัดออกเกลี้ยงเลยน่ะ หกหก เนินภูเขาบ้านเขาเจ้ามาเนี่ย เห็นเขาเจ้ามาพักแรมนะพี่น้อง เห็นเขามาพักแรมอยู่นะ ไอ้ที่บอกว่าพักแรมหมายถึงเขามาดักสัตว์ละมั้ง ไอ้ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงเดือนนี้เนี่ย พฤษภา พฤศจิกาเนี่ย แล้วทีนี้อ่ะ มันอันนั้นนะ มันดังไฟไง มันสุมกองไฟ ขุดเอาอยู่ โอ้ นี่ต้นนึงเลย เจ้าสิไปทางไหนล่ะ ข่อยสิไปทางไหน โอ้ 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 ค่อยระเบิด ค่อยระเบิด เออ นี่เห็นไหม โอ้ ข่อยคือพลังมหาศาลเถอะวะ <laughs> มาหาถีบต้นไม้พี่น้อง นี่ อันนั้นวันนั้นฉันก็มาตัดของฉันนะนี่ ฉันตัด แน่นอนบ่ ก็ทำไปให้มันโล่งๆ เล่งๆ เชื่อไหม พ่อใหญ่ไม่ ตั้งแต่ซื้อที่ดินผืนนี้มานะ พ่อใหญ่เพิ่งจะมาเดินครั้งเดียว เออ ซื้อมาปีหนึ่งแกเดินครั้งเดียว แต่ฉันน่ะเดินทุกวัน ฉันสำรวจของฉันทุกวันนะนะ ต่างกันเนาะ แกก็ทำงานก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าแม้แต่เสาร์อาทิตย์แกก็ไม่อยากจะเดินนะ แกบ่มา แกไม่มาเลยพี่น้อง แถวนี้แกไม่รู้ว่าต้นไม้กี่ต้น ต้นไม้อะไรเงี้ย แกไม่เคยรู้เรื่องเลยนะ เดี๋ยวผักอันนี้สิ มีเห็ดอ่ะ ข่อยย่างมาหาเห็ดข่อยแล้วบัดนี้ ไปหาเห็ดนางรมขอนเดิมนะนะ เห็ดอย่างอื่นมันก็ไม่มีว่ะ ยังไม่ปรากฏ ก็มาเป็นระยะอยู่หรอก แต่ว่าข่อยลุ้นตั้งแต่เห็ดอันนั้นข่อยเด้ เห็ดขอนสนนั่นแหละ บ้านข่อย ข่อยเคยกินเนาะ ปีกายข่อยก็อยากได้ เห็นบ่ล่ะ ก็อยากกิน เป็นเห็ดที่ชอบมากเลย พอได้กินแล้วก็ติดใจ ก็เลยเรียกว่าชอบมานะพี่น้อง เออ มันแซ่บ โอ้ย เมื่อยละบัดนี้ เดินมาจากหน้าบ้านนู้น สวนหน้าบ้านน่ะ อ้อมมาหลังบ้าน เมื่อยเติบตัว เมื่อยจะสบายตั้งใด ฮ่า เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยัง ว้าว เห็ดอันนั้น เห็ดปีกเหยี่ยวพี่น้อง ปีกเหยี่ยว นั่นๆ เห็นบ่ ข้อยอยากซูมเบิ่ง ข้อยสิซูมให้เบิ่งเด้อ เจอเห็ดเยอะเลยที่นี่ อ้าว ได้ของดีแล้วเนี่ย นั่นของแท้ละพี่น้อง เห็ดปีกเหยี่ยว ว้าว นี่เห็นบ่ เจอเห็ดปีกเหยี่ยว ดีใจหลายคักแต่บัดนี้ ข้อยว่าแล้ว ข้อยเคยเอาหม่องนี้ปีกายก็เลยนี่ บัดนี้เกิดอย่างงามเลย ปีกายนี่มีดอกเดียว ดอกสองดอก บัดนี้ปีนี้เป็นกีบเลย ว้าย ของโปรดฉัน